สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เอารถคูโบต้า DC 105X นะครับ มาให้พี่น้องเบิ่งครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถปี 62 นะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับ พี่น้องครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถที่เจ้าของนะครับ เพิ่นขับเองนะครับ ใช้งานเองนะครับ เป็นรถมือเดียวครับพี่น้องครับ คูโบต้า 105X นะครับ ปี 62 ครับพี่น้องครับ เจ้าของเพิ่นบอกมานะครับว่าแท็กใหม่สองเส้นนะครับ ยังบ่ทันได้มีฮอยนะครับ รถคันนี้นะครับ รถคันนี้ยังบ่ทันได้มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ สำหรับผู้ใดที่กำลังหาอยู่นะครับ รถคูโบต้า 105X นะครับ ปี 62 นะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอสุวรรณภูมินะครับ ทาง FC ทางพุ้นนะครับ เพิ่นฝากมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เจ้าของเพิ่นนะครับ ตั้งราคาไว้อยู่ที่ 550,000 บาทนะครับ บ่รวมเทรลเลอร์นะครับ พี่น้องครับ บ่มีเทรลเลอร์ครับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นใช้รถหกล้อนะครับ ขนนะครับ ราคานะครับ สามารถต่อรองกันได้นะครับ อยู่ที่หน้ารถครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ชายน้อยรถเกี่ยวได้นะครับ เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ คูโบต้านะครับ DC 105X รถเดิมนะครับ รถบ้านแท้ๆครับพี่น้องครับ เจ้าของนะครับ ทางร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่นฝากมานะครับ ให้พี่น้องนะครับ ผู้ใดที่สนใจนะครับ รถบ้านนะครับ คูโบต้า DC 105X คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 550,000 บาท ต่อรองกันได้หน้ารถครับ พี่น้องสามารถโทรติดต่อสอบถามไปเบิ่งรถได้ที่ร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ